เซ็ตหัวเชื้อ inui ทุกคนคะกลับมาแล้วนะคะ กับแพ็กเกจใหม่โฉมใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ได้ใหม่แค่แพ็กเกจนะ ตัวสารสกัดก็ใหม่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ขาวไวกว่าตัวเดิมคูณ 2 เท่าไปเลย ถึงบอกว่าเจ็ดมื้อบ่ขาวมาเอาเงินคืนนำข่อยเลยพี่น้องคะ ขาวลืมกรรมพันธุ์ ขาวออร่า ขาวติดจรวด แล้วก็ขาวไวมากๆเลยนะคะ เซตนี้ ถึงบอกว่าตัวนี้นะพี่น้อง ผู้ใดผิวบางผิวแพ้ง่ายสามารถใส่ได้เลย เพราะน้องไม่มีสารอันตรายนะคะ สารสกัดอัดแน่นอัดเต็มมากๆเลยที่รัก ใครที่ใช้ไปแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำ ใครใช้ไปแล้วไม่ตามหาเซ็ตหัวเชื้อ inui ไม่มี ลูกค้าใช้ไปแล้วบอกต่อ เพราะใช้ไปแล้วมันเห็นผล ที่รักจ๋า เซตนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปจะเป็น 2 หลอดแบบนี้ และที่สำคัญเลยเนื้อครีมของเขานะไม่เหนียวเหนอะหนะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเร็วมากๆเลย เขาจะมี 2 หลอดเป็นโดสแล้วก็เป็นหัวเชื้อนะคะ หลายคนจะสงสัยว่าพี่นุ้ยขาวอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วมาขายครีม ทาบีบีแล้วมาขายครีมหรือเปล่า นุ้ยจะบอกตรงนี้นะ ใครติดตามนุ้ยอยู่จะรู้ว่าตะกี้บ่ได้ขาวปานนี้ เมื่อก่อนนุ้ยไม่ใช่คนที่ขาวขนาดนี้นะคะ เราทำคอนเทนต์ตากแดดตลอด และใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนไม่ได้ขาวแล้วก็ออร่าขนาดนี้ คือทุกวันนี้ผิวขาวแล้วก็ใสแล้วก็แบบว่าผิวทั่วกันทั้งตัวเลยตั้งแต่คอจนถึงเท้าเลยนะคะ ผิวจะมีความออร่าจะมีความใสมากๆเลย และตัวนี้นะน้องไม่ได้ช่วยแค่เรื่องขาวนะคะ ที่สำคัญเลย เขาจะช่วยเรื่องปรับโทนสีผิวของเราให้มันเท่ากัน ให้มันใสให้มันสม่ำเสมอนะคะ ผู้ใดเป็นผู้ใดผิวเป็นแบบผิวเปลือกส้มนะนึกออกไหมรูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยเขาจะไปช่วยทำให้รูขุมขนของเรานะคะ มันเล็กลงทำให้ผิวเนียนขึ้นนะคะ สารสกัดนุ้ยถึงบอกว่าอัดแน่นจริง ๆ ลูกค้าผิวเหี่ยวใช้ไปแล้วผิวตึง ใช้ไปแล้วผิวเด้งใช้ไปแล้วผิวดี ฟีลแบบว่าผิวลุคคุณหนูไปเลย และวันนี้ใครที่เคยใช้เซ็ตหัวเชื้อ inui ไปแล้ว วันนี้เรามารีวิวกันพี่น้อง ใครที่ใช้ไปแล้วคอมเมนต์โดนใจรีวิวโดนใจเอาไปเลย 1,000 บาท ต่อ 1 รีวิวนะคะ และวันนี้เราจะมาตามหาโปรรีวิว ขอคนดำกรรมพันธุ์ ขอใครที่แบบใช้ครีมตัวไหนมาไม่เคยเห็นผล ดื้อครีม ฉีดแล้วก็แล้ว ทาแล้วก็แล้ว ก็ยังไม่เคยเห็นผลอยู่ วันนี้รับโปรรีวิวไปเลยนะคะ ส่งฟรีปลายทางหมดเขตเที่ยงคืนนี้ ใครสนใจวันนี้กด 8 ไว้เลย เดี๋ยวแอดมินทักแชท